สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ จากสวนป่าดีไซด์ครับ เช้านี้ครับลงมาสำรวจต้นไม้นะครับ หลังจากที่เมื่อคืนมีฝนนะครับ 6 พฤษภาครับ คืนของวันที่ 6 พฤษภาครับ มีฝนตกมาเมื่อคืนนี้เนาะครับ ตกค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็พื้นที่เต็มไปด้วยความชุ่มชื้นครับ มื้อนี้ครับเช้าที่ 7 พฤษภานะครับ ก็เลยลงมาสำรวจนะครับ ดีใจกับต้นไม้ครับ คุณครับ มองไปก็มีแต่ความชุ่มชื้น แต่ว่าก็บ่ฮู้ว่าฝนมาเที่ยวนี้ฝนจะทิ้งช่วงอีกบ่นะครับ แต่ว่าก็ดีใจครับว่า 2 เดือนที่ต้นไม้เขารอฝนมานะครับ จนพุ้นครับใบเหี่ยวแห้งเบิดนะครับ บางต้นผมจนต้องเอาน้ำมาซอยเหลือเขานะครับ แต่ว่าเที่ยวนี้ครับ ตกค่อนข้างนานเนาะเมื่อคืนนะครับ ก็ดินซุ่มนะครับ ดินซุ่มลึกนะพี่น้อง สำรวจเลยครับนี่ นี่ครับ เขาเปียกลงลึกนะครับ ถ้าเปียกลึกแบบนี้ครับ ก็แสดงว่านะฮะ ก็อยู่ได้นานครับ อยู่ได้ค่อนข้างนานเนาะ ต้นไม้ก็คงจะชุ่มชื้นไปอีกนานนะครับ ก็เป็นธรรมดาครับ ต้นไม้ที่เขารอฝนเขาก็จะแสดงอาการแบบนี้ครับ แสดงอาการของการสลัดใบเนาะ ใบเหี่ยวแห้ง เนื่องจากขาดน้ำนะครับ นี่ เขาก็จะแตกยอดใหม่ขึ้นมาแล้วครับ อันนี้เป็นต้นกันเกลาครับ เขาชอบพื้นที่ของพื้นที่ลุ่มเนาะ ริมฝั่งห้วยอิหยังต่างๆ ที่เขามักนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมมาปลูกไว้โคกนะ มาปลูกบนพื้นที่โคกนะครับ ก็เลยต้องดูแลกันจักหน่อย แต่ว่าเขาก็แสดงอาการแบบนี้นะครับ เป็นต้นไม้ที่บ่สามารถที่อยู่ในพื้นที่แห้งได้นานเนาะ แต่ว่าเขาก็พอสู้ได้ อันนี้คือกันครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้นยางนานี่ครับ ถ้าผู้ใดปลูกต้นยางนาครับ ถ้าพื้นที่ของคนไหนเป็นพื้นที่โคก คืออย่างของผมเนาะ ก็จะต้องดูแลเขาจักหน่อยนะครับ ถ้ามันแล้งนานครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เขาแสดงอาการเนาะ ขาดน้ำนะครับ ใบเหี่ยวแห้งลงนะครับ แต่ว่าก็บ่ตายนะพี่น้อง นะครับ สังเกตว่าต้นไม้แต่ละต้นครับ สดชื่นนะครับ พี่น้อง แสดงความสดชื่นนะครับ ป่าก็สดชื่นครับ ณ ตอนนี้ครับก็ยังครึ้มอยู่นะครับ ท้องฟ้ายังครึ้มอยู่นะครับ ยังครึ้มแล้วก็ยังมีเม็ดฝนย้อยลงมาอยู่เป็นระยะระยะนะครับ ย้อยลงมาปอกแป๊กปอกแป๊กนะครับ <laughs> อันนี้ผักหวานผมนะ คิดว่าฮากของเขาจะโดนทำลายนะครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับ ยังมีต้นใหม่เกิดขึ้นอยู่เนาะครับเนาะ บ่ตายนะพี่น้องครับ บ่ตายครับ เดี๋ยวเขาก็จะเกิดขึ้นมาใหม่เนาะ อาจจะมีอิหยังเจาะนะครับ เจาะฮากของเขานะครับ เดี๋ยวเขาจะแทงขึ้นมาใหม่เนาะ สำรวจต้นไม้ครับเช้าๆนี้นะครับเนาะ ตะเคียนก็ยังรอดอยู่นะครับ แต่ว่าสิ่งที่มีผลกระทบ เอฟเฟกต์ค่อนข้างหลายก็คือยางนาแหละครับ เขาจะแสดงอาการค่อนข้างหลายนะครับ ต้นอื่นก็ยังเขียวอยู่ แต่ว่ายางนาจะมีใบแห้งใบเหลืองครับ เพื่อรักษาลำต้นนะครับเนาะ นี่นะครับ ประมาณนี้ ซึ่งจะต่างกันกับไม้พะยูงครับ ไม้พะยูงไม้แดงครับ พวกนั้นนะ บ่ได้สนใจครับ แห้งแล้งปานใดก็อยู่ได้นะครับเนาะ ไม้พะยูงนี่ครับ เก่งนะครับ นี่ครับ จึงเหมาะสำหรับพื้นที่แห้งแล้งนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ปลูกต้นไม้เนาะ หลายๆคนก็คงจะชำนาญแล้วนะครับ แต่ว่าสวนป่านี่ก็ปลูกไปนำ เรียนรู้ไปนำนะครับ ก็เห็นแล้วครับว่าต้นไม้ที่อยู่ในพื้นที่โคกนะครับ ป่าแล้งจั่งซี้นะ เป็นหยังแต่ก่อนนี่คือยางนาคือบ่มีอยู่แถวนี้นะครับ ผมก็ได้เอามาปลูกไว้ ก็พอเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าช่วงถ้าปล่อยให้เขาเป็นตามธรรมชาติเนาะครับเนาะ เขาก็คงจะเกิดบ่ได้นะครับ แต่ว่าสาเหตุที่เขาปลูกได้แล้วก็มันเติบโตนี่เพราะว่าดูแลนะครับ ดูแลให้เขามีไว้ก่อน ก็อนาคตต่อไปเนาะครับเนาะ พอเขามีต้นแม่แล้วก็อนาคตก็คงจะมีต้นลูกต้นหยังเพิ่มขึ้นนะครับ ต้นนี้ใหญ่แล้วนะครับ บู๊นะครับ ลำต้นนะฮะ ถืกฝนนะครับ ซุ่มซื่นนะครับ พุ่นนะ ดำปึ๊ดนะ <laughs> พี่น้อง ปกติจะเป็นต้นขาวๆนะครับ ดีใจครับ เห็นไหมครับ มีเม็ดฝนด้วยนะ ยังเกาะอยู่ที่ใบเลยเนาะ นะครับ ดีใจครับ เห็นต้นไม้ได้น้ำได้ฝนแนวนี้ ผมก็ดีใจครับ ดีใจว่า เออ ปีนี้ก็รอดไปแล้ว 1 ปีนะครับ ปีที่ผ่านมาครับ ปีกายนี่ครับ ปี 66 นะ ฝนตกช่วงวันที่ 30 เมษาครับ ปีนี้มาช้ากว่าเก่าอยู่ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ ปีนี้มาช้ากว่าเดิม 1 อาทิตย์เนาะ ปีหน้าบ่ฮู้นะครับ บ่สุดจะคาดเดาเนาะพี่น้องนะครับ เพราะว่าสภาพอากาศซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยคือเก่านะครับ ก็ต้องดูกันไปปีต่อปีครับ แต่ว่าในส่วนของเฮาที่จะช่วยเหลือได้เนาะครับเนาะ ช่วยเหลือ เขาเอิ้นว่านะ ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือสภาพแวดล้อมครับ เฮามีหน้าที่นะครับ เป็นผู้สร้างเนาะพี่น้อง เป็นผู้ปลูกนะครับ ช่วยกันปลูกนะครับ ซอยกันครับ นี่บ่ครับ เห็นบ่ครับ นะ ต้นนี้ก็เหี่ยวแห้ง ซอยกันครับ คนละไม้ละมือเนาะ มีที่ครับ ก็แบ่งที่มานะครับ ปลูกต้นไม้ครับ ซอยเหลือกันเนาะ ผม ก็สละได้ส่ำนี้นะพี่น้อง ก็สละได้ตามกำลัง นะ ผมอาจจะปลูกได้ประมาณเต็มที่นะในพื้นที่เนาะอาจจะได้พันต้นจังซี่นะครับ พี่น้องกับอาจจะได้ผู้ละพันจังซี่เนาะครับเนาะ คนละพันละพันนะครับ มีหลายๆคนร่วมกันครับเฮาก็จะมีต้นไม้เพิ่มขึ้นหลายนะครับ นะโดยที่บ่ต้องรอว่าจะต้องคนนั้นคนนี้ต้องทำเนาะนะเฮาเฮ็ดโลดครับ นะคนละไม้ละมือเนาะครับเนาะ เฮามีหน้าที่ครับซอยกันนะมันจะเป็นพลัง นะส่งให้นะสภาพแวดล้อมของเราดีขึ้นนะครับ นะก็ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของคน นะผู้นะปลูกป่าสร้างป่าเนาะ ก็ภูมิใจอยู่ในส่วนตัวเองเล็กๆนะครับพี่น้อง นะ มาเบิ่งมุมนี้ครับพี่น้องโอ้นะดีใจนำเขา นะ ผมมาสังเกตการอยู่หลายมื้อแล้วครับ นะมุมนี้เนาะ <laughs> นะยางนานะเห็นไหมครับ นะอันนี้บ่แม่นถืกไฟไหม้เด้อพี่น้องนะ ไม่ได้โดนไฟโดนอะไรนะครับ มันแบบว่านะอากาศมันแรงครับดินมันแห้งนะครับ ดินแห้งนะ เขาเตรียมตัวนะครับเพื่อรักษาลำต้นนะครับ กำลังจะสลัดใบนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ได้ฝนแล้วนะครับก็คงจะแตกยอดใหม่เนาะ นี่ เขายังบ่ได้เป็นหยังนะครับ นี่ ยังไม่ตายนะฮะ นี่ครับ แค่ สลัดใบออกนะครับ นี่เขายังเขียวๆอยู่ครับ ยังบ่ตายนะครับเนาะพี่น้อง ยังเขียวๆอยู่นะ ครับมื้อนี้ก็ดีใจครับดีใจที่ต้นไม้ได้ฝนเนาะ นะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากกันยามมื้อเช้าครับ เดินมาสำรวจครับป่านะได้ฝนเมื่อคืนนะ ดีใจครับ ครับหลังจากนี้ก็คงจะนะ เพราะว่าตอนนี้ก็7พฤษภาคมนะฮะ ปีนี้ก็ผมเตรียมต้นไม้ไว้หลายอยู่ครับ หลังจากที่ดินชุ่มชื้นนะครับก็คงจะทยอยปลูกต้นไม้นะครับ คงจะทยอยปลูกเพิ่มอีกนะครับปีนี้เนาะ นะปีนี้ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆนะครับเนาะ นะ ช่วยกันครับคนละไม้ละมือเนาะมีพื้นที่ปลูกนะปลูกแล้วก็มีความสุขครับพี่น้องครับเห็นต้นไม้เขาเติบโตนี่นะครับ เห็นต้นไม้เขาเติบโตเราก็จะมีความสุขเนาะ นะครับ มีความสุขกับสิ่งที่ทำครับทำแล้วได้ประโยชน์ต่อตัวเองได้ประโยชน์ต่อโลกเนาะพี่น้องนะ มวลๆไปนำกันครับ นะคลิปนี้ครับจากลาไปก่อนครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ